สบายดีพี่น้องสบายดี FC ทางฝั่งไทยและฝั่งลาวเนาะมื้อนี้สาวสุขสิมาอับเดดอากานพ่อใหญ่กิเนาะว่าเป็นจังได พ่อใหญ่ปูก็อวยกองไปไว้เด้อ
บอกว่าถ้ามันชุดบ่
เฮ้ยพี่น้องอันนั้นหมอเพิ่นได้เฮ็ดวิอันนั้นเฮ็ดการอันนั้นเนาะใส่เลนตาอันดอกตาแดดแล้วเนาะแล้วก็ นอนคืนหนึ่งเพิ่นก็พาเขาไปเอาน่ะออกพ่อใหญ่กี้แล้วก็เห็นน้อยหนึ่งเนาะพ่อแม่พี่น้องแบบว่าอาการมันยังบ่ทันได้ดีขึ้นได้นะแบบว่ามันยังเป็นแผลเนาะตาแบบเฮาลอกตาเนาะมันก็แบบมันยังเป็นแผลอยู่ก็บ่ทันเซาคักเนาะต้องรักษาประมาณเดือนหนึ่งหรือว่า2เดือนพู้นแหละทุกคนแต่ว่าเราก็ดีกว่าเก่าเนาะแล้วว่าเนาะเดี๋ยวมาถามแล้วเนาะทุกคน ถามพ่อใหญ่กี้ เอาเราก็ <laughs> อัปเดตอากานพ่อใหญ่กิตอนนี้ฮะเตรียมเนาะบางทีก็อาจสิได้เมื่อหรือว่า
มีการสอบถามอีก
จั่งใดเนาะบ่รู้ พ่อใหญ่กี้เป็นจั่งใด ดีกว่าเก่าบ่
อืม ดีกว่าเก่าไคแน่เห็นหุ่งกว่าเก่า
เออ เห็นหุ่งกว่าเก่าพี่น้อง
เออ
เห็นหน้าคนไทยอยู่บ่เด้อ
แล้วว่า
เห็นหน้าคนไทยอยู่ถือว่า 70%พุ่นแหละคันซ่าเดี๋ยวนี้
ถ่ายคลิป นี่ทุกคน ดีใจนำเราเนาะทุกคนแล้วก็พยายาม
ใครอยากเฮ็ดก็มาเฮ็ดเด้อ
รักษาให้เราเซาหายขาดเนาะทุกคนแล้วก็ประมาณ
อืม มาเฮ็ดโดดไผเป็นบอกเพิ่นแหน่
ผู้ใดบ่เป็นก็บอกเพิ่นแหน่มาเฮ็ดคือพ่อใหญ่กี้
มาเฮ็ด แม่น
เออ
จะก็บอกว่าไผที่บ่เห็นหุ่งก็สู้ๆ
ผู้ใดบ่เห็นหุ่งก็มาใส่เลนตาใหม่
ต้องมาหาหมอ แม่นเฮาจั่งใดเฮาก็ต้องมาพบหมอแหละทุกคนเนาะก็หลาย
นำท่านหมอแขวงจำปาสักเฮานี่แหละ
เป็นปีเนาะเราบ่มาหาหมอห่วยเฮ้ยเนาะบอกจั่งใดก็บ่มาเนาะ
ปีหนึงปีปลายพุ่นแหละบ่ได้มาหาหมอนี่
นี่ มันอยากเหลือมาให้เบื้องนั้นเอาถ่ายจั่งซี้ก็ได้
เอาไปใส่ตะขางเลย
อืม
ยังสิทอหมอเนาะ
เอาถือแม่เขาจะไปนั่งอยู่ในห้างคือเก่า
โอ้เดี๋ยว
อีหยังสิเข้า
ใส่ละเล็กน้อยซุมนั้นซุมมานอน
เรากับล่าสุดก็ดีใจนะมาก็ถามแล้วว่าก็เห็นอยู่หน่อยหนึ่งเนาะดีกว่าแต่ก่อนหั้นนะ
จับ
เฮาก็นั่งถามหมอว่าเนาะคันมาเมื่อใดก็สิเมื่อทุกคน
ได้อยู่บ่
ก็น่าสิเมื่อใดเนาะเพิ่นก็น่าสิให้เมื่อเพราะว่าเพิ่นให้ใบนี้มา ทุกคน
โทรหาม
พอหามแบบเพิ่นให้เนาะรักษาแบบว่าดูแลคนป่วยเนาะมีอิหยังแหน่ก็หลายเนาะทุกคนแบบว่าต้องแบบระวังหั้นนะเฝ้าระวังเราต้องเบิ่งตลอดเนาะ เบิ่งรักษาเลาให้เซานะทุกคนมาฮอดจุดนี้แล้วก็อยากให้เลาเซาเนาะ เป็นกำลังใจให้สาวสุขสิเบิ่งพ่อใหญ่กี้ให้เซา <laughs> อาการตอนนี้ก็ นอนอิ่มอยู่ได้ <laughs> รู้สึกว่าบ่เฮานอนอยู่นี่มันก็ไคแน่เนาะคนมันบ่หลายทุกคนบ่แม่นสิแบบตึกใหญ่อันนี้มันเป็นแบบแผนกตาอยู่แล้วแบบมีแต่ปัวตาโดยเฉพาะหั้นนะ
ดีกว่าคุณเจ้าจะกลัวอยู่เจ้าเฮา
มันก็แบบคนบ่ได้สู่เข้ามานุ่งเสื้อแม่ญี่ปุ่นนี่เครื่องบ่ได้เอามาบ่คิดว่าสิได้มานอนเฝ้าพ่อใหญ่กี้ <laughs> สภาพ เบิ่งสภาพตอนนี้ ดีใจนำพ่อใหญ่กี้เนาะพยายามรักษาเลาให้เลาเซาหายขาดเนาะทุกคนประมาณหมอก็ว่าประมาณเดือนเนาะ ประมาณเป็นเดือนเพิ่นสิให้มาหลอกอีกบ่เดี๋ยว
หมอ อยากให้เฮ็ดแต่แนวอื่น
เซาแน่ก็
เช้าคราวนี้พุ่นได้เป็น
เซาครั้งนี้แล้วก็สิมา
เออ
หลายเดือนเติบหลายเดือนเติบ
หลอกอีกหลายเดือนเนาะทุกคนเห็นข้อยอยู่บ่มีญี่ปุ่นถือก่อน
หลายเดือนเติบ 3-4เดือนพุ่นแหละ
3-4 เดือน ก็อย่านะเซาแต่ละครั้งก็ยังดี แต่ บ่สามารถไปเฮ็ดไร่เลี้ยงแบะคือเก่าได้
โอ้ย
ได้โทรมา
ขายโทษนะ ต้องไปเห็นหู
ก็ดีเนาะทุกคน มีหนูผู้ใดแห่ง
โอ้
สิดีใจ
หาพบเดือนนั่นไปเรียนแบบคือเก่าแล้ว
เราก็ไปเลี้ยงแบะคือเศร้าไหลเราจะไปเลี้ยงแบะคือเก่า
เออ
มีแต่นั่งท่าเนาะบางทีก็เตรียมตัวเมื่อนี่ทุกคนเพิ่นให้ใบนี้มา
ได้เด้ใช้มาเผาอีพ่ออยู่ห้องหมอพี่ เขาตีอยู่เฮือนกู
ขอแนะนำให้เราปฏิบัติต่อคนป่วยเนาะ
น้ำพ้นนะมันตีอยู่เฮือนมันก็มาเผาอีพ่อร้ายคืนอยู่นี่มันก็ตี
มี
ชาค่ำบ่
โอ้ยเป็นจังไดเราบ่เห็นหูคนนี้ก็พามา
ชาค่ำเนาะ
เตรียมตัวสิเมื่อเราก็มาคือกันเนาะทุกคนเราเป็นศีลตาปุ่งเนาะทุกคนเราก็มาหลอกคือ
ดอก มาหลอกมาอันนั้น
เออใช่บ้านเนาะมื้อเนาะ
กัน ซาเจม <laughs> ยกสองนิ้ว
เออ
นอนอิ่มอยู่บ่เมื่อคืนเนี่ย
อันนั้น
มาแต่มันพูดพระหัสผู้ใดมาแต่
เจ็บพะยังเขาอย่าอันเว้ย
ฮะ
มันพูด
นอนบ่หลับบ่เจม
โอ้ก็ยังบ่ทันได้ดอกอีนั่นมันก็เมื่อว่านี่มันตีฮักกะตีมันบ่จัก
เป็นข้างนอก บรรยากาศข้างนอก
ตีตาได้10หน่วยมื้อนั้นก็ว่าเอาหอบเพิ่นมา
โอ้
ยายจุกเจ้าเด้บ่มีบ่
ต้องใส่แบนไว้นะทุกคน พวกไปเอาอันน่ะออกมาซะ
เห็นจะไหนเรางุ่มรายเดือนเนี่ย
มันยินูเอ้ยมันยิปุ่งยังว่าโทรศัพท์
เราบ่ได้เห็นดัง เออตอนจูงเดแบะพอเห็นอยู่แล้วบาดนี้ที่มันเกือบเขา
บ่แม่นไรข่าวว่าสิมาหาหมอ
ไปเลยเอาเพิ่นมา เลยเงินขายแบะ
<laughs> อะไรเงินขายแหว
ยายจุกเด้ไปถามเบิ่งเนาะก่อนที่ เออ
อืม
เขาบ่อยากให้ลึก เราบอกว่าเราบ่อยากให้ลึกอยากให้ดึง
ฮะ เออบ่
เราว่า แบบพวกไส้ติ่งอะไรพวกปาตานี่
เออเขาก็บ่ให้เฮ็ดหนักหั้นแหละ
เขาบ่ให้ดึงกกผ้ามกองเขาบ่ให้ดึงห้าวอันนั้นอันนี้
เออ
แล้วเขาบ่ให้เฮาดึก หิวนะ
บ่ให้เฮ็ดหยังจักอย่างเลยว่ะ
บ่เฮ็ดหยังเราต้อง
นอนเนาะ
แม่นต้องรักษาตัวเองแนว
เนี่ยนะ
ไปนอนกันนั่ง
หนักๆเราบ่เฮ็ด
เนี่ยน้องนางนี่คือเครื่องอืม
อืม
ไปกินกับนอนเนาะ
มีแต่กินแล้วก็นอนแต่ก็รักษาเอานี่แหละเราก็อดเอาคลำเอา มียายหนูแพทย์หนู <laughs> เมื่อเฮือนให้แพทย์หนูเบิ่ง
เห็นหูใครก็บ่เห็นหู
ทุกคนตอนนี้เราออกมาจากโรงหมอเนาะเพราะว่าหมออนุญาตให้พ่อใหญ่กี้ออกแต่โรงหมอหลายเนาะเราเบิ่งอาการแล้วก็เริ่มดีขึ้นตอนนี้เรามา แบอยู่วัดบ้านคันเกิงเพราะว่า มื้อนี้เรามาเบิ่ง
ปีนี้กำลังซิมอยู่เดี๋ยวว่าท่านได้เอายัง
อะไรนั่นทุกคนเบิ่ง เอ้ย บักหอย ลิงสาวสุกเอามาเคยเลี้ยงเนาะพ่อพี่น้องถือบังแม่ยายปุง บักหอย
ไปแซง
สาวสุกเคยเลี้ยงลิงตัวนี้พ่อพี่น้องแล้วก็ เอามาผากไว้นำ ครัวเนาะอยู่วัดบ้านคันเกิง
ครบเลย
ครบขอบใจ
ให้เพิ่นเลี้ยงเนาะพ่อพี่น้องเพราะว่ามันเริ่มดื้อ สาวสุกก็เลี้ยงบ่ไหวเนาะทุกคนเด้ มาแต่โรงหมอก็เลยคิดฮอดลิงเนาะคิดพ้อว่าเออกายมาก็เลยสิมาแวะเนาะทุกคนเห็นบ่
ไม่นี่
หอยหอย
ยังหลังข่าวว่าท่าน
ปักหอย เอ้ยคิดฮอด หอยคิดฮอด <laughs> อุ้ยมึงนี่มันใหญ่เด้ แม่ขอยคือหอยขอยอยากเอามันเมื่อห้อยห้อยห้อย
เอาเมื่อมัน
ห้อยบายบายห้อยไปเลย
ก็อีตูน
อยากเอามาเกี่ยงให้มันกินแต่มันอยู่สูงมึงนี่เห็นบ่
นี่แหละ
ผู้
เปิดว่าเป็นผู้ใช้จะว่าเป็นผู้ใช้มายัง
ทุกคนเห็นอยู่บ่มันมืดเนาะ อันนี้
เขาว่ากี้เนาะเขาไม่ได้ขึ้นมาบ้านเฮานี่นะ
เพิ่นค้างไว้อยู่เทิง เพราะว่าเขาจะเอาลงมาปนตัวอยู่รุมเดี๋ยวมันสิกัดนะทุกคนนี่ตัวอยู่รุมนี่เด้ทุกคนบ่
กูจะนอนบ่
อุ้ยมือเอิ้น
เอาว่าเพิ่นมาจังซี่นะสนวนก็ว่าไปนี่เพื่อจะสิได้กวดอันนั้นอันนี้จะว่าไอ้เห็นเขาก็บ่ลอกจะบอก
อุ้ย เห็นบ่ มันอยากมืดปัจจุบันมันจ้องเอาโทรศัพท์เนาะอุ้ยบ่ไหวดอก
บัดเมื่อถามแพทย์เขาว่า
อย่ามันกัดนะทุกคนแต่ว่ามันออกบ่ได้ดอก
ลอก ตาโป่งมันบ่เกี่ยวกันกับเจ้าไอ้หรอกแม่เขาว่า
สิไก่มันไหนสมัย
อ๋อ
เออมันไปอีตูนเลยกิน
มันว่าจะเทื่อน
คือหอดบัก
เลย
หนอตาเจ้าหัน
หอย
วันนี้
อันนี้ทุกคนเห็นบ่ลิงน้อยๆนะ
เขาให้เขา
ซื้อหอย
หลอกเธอหนึ่ง
สาวสุกต้องซื้อให้ว่าหอย
หลอกเธอหนึ่ง
<laughs> ลิงไปญี่ปุ่นเอามาแต่ไสเนาะไอเดียวเนาะเป็นคนเอามาเนาะ
เอามาแต่
มันเศร้าเจ็บทางนี้อยู่นี่นะ
กระดึมรับจึง
ฮักจึงแถวอันสารวัตรเนาะ แถวแขวงสารวัตรพ่อพี่น้อง
เขาสิโอบ
ออกมามือเดียวเลยเนาะ
เขา ซื้อแม่มันไปเนาะ
มือเดียว
เขาซื้อแม่มันไป ที่แม่นเอาไปยังเอาไปกินเนี่ยทุกคนแล้วก็ยังแต่ลูกเนาะไอเดียวเราเห็นแล้วอีตนมันก็เลยซื้อมา โตเท่าไรก็แม่บ่แม่นตัวละพันบ่ตอนเออตัวละแสนเนาะเออตัวละแสนแสนกีบตัวหนึงประมาณ200 300ทุกคนก็ได้ซื้อมา
เหงื่อ
เลี้ยงตอนตะกี้น่ะโตซ้ำกับปัดนี่ได้ มาตัวนี้นะอ้วย น่ากลัวมากเลยหอย
กูจะได้กินเนื้อ
เฮ้ยคือหอดว่าหอย อันนี้ มื้อนี้พา FC เขามาเบิ่งลิง ลิงที่ข้อยเคยเลี้ยง แล้วก็เลยเอามาฝากไว้นำครูบาเนาะอยู่วัดเลี้ยงเพิ่นก็เลี้ยงลิงนี่ลิงเพิ่นเองสองตัวนี่มีแล้ว
ช่วงเมื่อฮะ
พอดีพ่อใหญ่ล้านก็เอามา
ช่วงเมื่อก็ช่วย
พ่อใหญ่ล้านก็มาฝากไว้
มาจะให้เพิ่นหายบ่
เฮ้ยเฮ้ยน่ากลัวมากเลยอะทุกคน
ช่วย
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย อะไรซื้อจังไรก็
เอิ้นเจ้ยนี่บ่ได้บ่
ถ่วงไฟมัน
เออ
เอาถ่วง
เอิ้นบ่ไหม
เอาโบนะ
เจ้ยเจ้ยเจ้ย อุ้ยไม้กูยานนี่
เออฉันสั่นแล้วว่ะ หายแล้วมันหายเออ
แต่ว่ามันอยู่ไหนยังตกใจอยู่
เออข้ามันอยู่นอกยันอุ้ยหมุนให้มัน
ฮัลโหล
โหดทุกคนนี่ท้องโตอยู่ตรงนี้นะแต่อยู่เทิงนะมันเห็ดนะเป็นตะแพงอยู่แต่ว่าคันหลุดออกจากเสือกแล้วก็ยาหาทำมันกัดเนาะทุกคน
ฮะ โอ้ยเถาห้อยข่อยอยู่เทิงพุ่นเฮ็ดใจมันจังได้กินเนื้อกินหยัง
ฮันแหละ
อีบุลมที่นี่
มันได้กินได้จังได๋บัดนี้
บุลมดอกเดียวเขานะ
จักสิ
หอย
บุลม
หกหกเลขสองหกหก
มึงเว้าเองเหรอ
ท่านบอกเลยใช่นี่มัน
โอ้ยมันแค้นมันแค้นอยู่เรื่องกันดิ
กินเป็นบ่
ปะคอย
โอ้ยจะเอา
ว่าอะไรกินเกียงซ้ำเอาขึ้นไปให้บ่ถึง
เฮ็ดแนนไปได้ก็ยังเอาละ
เสียบใช่ไหมแม่เอาไปให้มันแม่
เอ็มร้อยยังเอาละ
ปะคอย มึงจือกูอยู่บ่
อันนี้เพิ่นเอาให้
นี่นะบอกว่ามัน
หอย
เอาละอย่างเดียวนะ
มันก็บ่ยอมเขาจักว่า
มันบ่จือดอกบ่ได้เลี้ยงมันเป็นอันนั้นแหละจนเป็นปีแล้วทุก
ได้
เอาก็สิหันได้บ่นี่มันหันได้แล้วดิ
คน เฮ้ยขึ้นหอดมันเด้
คนเฮานี่แหละ
เออหันได้ไหมมันหัน
หันแนวใด
ได้มัน
ได้ไหม
ขวดเงินเอ็มร้อยยังละ
ใส่
ว่าเด่นร้อยมันแห้งแหน่กว่าหัน
ชุ่มแก
มันหมุนนี่ได้กัดแต่ก็หมุนจ่ายได้
เห็นบ่
เด้เด้หมุนออกแล้วเฮ้ย
เอาเด้หันเด้ เอาเด้กินน้ำทุกคนเบิ่งอะกู อู้ทู เอาเห็นดิอยู่ในอุ้ยนี่อุ้ยอุ้ยคืออุ้ยอุ้ยคือมันสิสัตว์ออกมาหนอกเนาะ อุ้ยอุ้ย <laughs>
กินดอกจวงบ่กิน
จะเอาน้ำเหรอวะ
พุ่นแหละข้อยให้ความสำคัญแต่บักหอยอยู่เทิงพู้
บ่กินเด้อขอหน่อย
ผูกไว้จั่งซี้แหละทุกคนอยู่เรือนนะเพราะว่าคันมื้อใดโซ่หลุดนี่โว้ยเตรียมเสียหลายเนาะ
กินดอกเขาน้อยเอ้ย รบกวนได้
สาวสุขเฮ็ด YouTube มาบักหอยบ่ได้อยู่นำ <laughs> เอามาให้เพิ่นเลี้ยงแต่ตอนมันยังน้อย
มีแต่สิมาแบเบิ่งอันนี้เบิ่งนี่
ใหญ่เติบ กุ๊กกุ๊กกุ๊ก หอยหอย สวัสดี
ไรดิ้งหา
หอย
ไรเมียน
กลับบ้านกับฉันไหม หอย ไปเมื่อเมื่อไปเมื่อเมื่อ
โอ้ย
เมื่อหอยเมื่อ ไป
นี่เด้ตั้งแต่2 ปีแล้ว
คือหอดบ่ได้แม่เอ้ย อีน้อยแฮ่งคักนะเห็นดิกในโทรทัศน์ก็ยังสิไห้ <laughs>
สวยบ่
บ่ได้ให้มาเกี่ยงมันซ้ำมันให้บ่ถึงนะทุกคน
อาหารให้อาหารมันกินให้ใจหิ
หั้นแหละ <laughs> บัดอยู่ปากเซนะทุกคนบัดบ้านคันเกิง
มันหิวปะทุ
ตัวที่ว่าเพิ่นไปเฮ็ด ที่ว่าเพิ่นไปตั้งกองบุญน่ะทุกคนไปเฮ็ดสังฆทานนั่นแหละเนาะทุกคนอยู่บ้านคีรีนะนี่แหละเพิ่นนี่แหละเนาะ
ในเฮือนเฮา
เพิ่นอยู่วัดบ้านคันเกิง
มันขาดแล้วมันหาอะไรจะได้ง่อยก็จะเอามา
มาแต่โรงหมอก็มาแว
แค่เชือกออกเอง
นางหอย
รัดเขา
ตัวผู้ <laughs> แอวมันจะจ่อย
อืม
<laughs> บ่ค่อยเห็นปานใดเนาะ
อืมใช่เด้อ
หอยเอ้ย เมื่อนำกูหอย
พูดขึ้นด่านแต่อีตัว
อยากเอามาเกี่ยงให้มันอยู่มันหักบ่ถึงลิงตัวนี้ไข่กระตุกบางอย่างแต่จะคั่วดิ
อืม
โอ้ยรุนแรงมีโมนี่
เออ ลิงอยู่รุมนี่มันใหญ่ทุกคนมันหายเนาะ อุ้ยเห็นแตะกดมัน
ไม่ใช่เนาะ
บ่ค่อยเห็นเนาะทางในมันมืด
เออน่า
คันสิเข้าไปใกล้ก็อย่ามาดึงเอาโทรศัพท์พอดีได้แอะ YouTube ข้อยสิถูกปิดญ้อนลิงเลยซะ
เป็นชวนเขาเนาะชวนเขา
อุ้ยทุกคนคือมันสิโดดมาใส่เฮานี่เนาะอันนี้เห็นบ่ ตัวบักใหญ่ๆมัน
เออ
ฮะ
แม่น
อุ้ย
ถ้ามาพักเราธรรมชาติเบิด
ว่ากงเพิ่นเฮ็ดกงบักสูงมัน
กำลังแนวพัดของไทย
อุ้ยลิงลิงลิง ลิงใหญ่ โอ้ย โอ้
อิหยังก็เราเพิ่น
อิหยังก็เอิ้นจังไดก็
จวงจ้อยก็ยังคุยนั่นแหละเลย
เจ้ยเจ้ยว่าเออเจ้ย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 เพิ่นหาเพิ่นบ่มา
เออ <laughs> ถ้าห้อยผู้แก่สูอยู่เทิงกู โอ้ยหอยกูอยากเอามึงเมื่อน้ำดิ ทุกคนเฮาสิได้อำลาพาจากจากบักหอยหอยกูเมื่อกันเด้อหอย ฉันกลับกันนะหอย เจ้าหอย พ่อใหญ่เก
มันไปส่งอาหารจังไดมัน
หั้นแหละเพิ่นให้จั่งใดซะ หมอหอยนี่พูมีแต่พุ่มไม้แหละทุกคนเนี่ยบ่เห็นฮอดลิงเลยเดะ อุ้ย ตัวบักใหญ่ๆมันเนาะลิงอันนี้เพิ่นว่าใหญ่เนาะบัดลิงเราเลี้ยงเท่าหลายปีเด้เพิ่นบ่ใหญ่ เดี๋ยวมากล้วยให้มันกิน ป้าเอาเบิด <laughs> เอาบัดไห้ตัวอยู่เทิงนี่สันไห้จังได
ว่าไปแล้วมันกินเองมัน
โอ้ เอ้ยยันมอย อุ้ยบ่ได้ <laughs> เฮ้ยเหรอได้เด้อบ่ฮะเอาเด้ <laughs> เขาสิญาตินะเพิ่น <laughs> หอยได้กินหรือบ่หอย ขี้คุยเนาะ ถิ่มมาใส่หัวนี่ก็เอาอีกแล้วโอ้ย ให้ทุกคนได้ของกินเด้ได้มาเอียงนะให้บักม่วงไปกินเด้ว ที่อีตูนอยากเอามื้อน้ำอยู่ ฉันกลับก่อนนะหอย ไปทุกคนเฮาสิได้กลับบ้านนะวันนี้ เฮาสิได้เมื่อแล้ว มาละบอกลาบักหอย ขึ้นหอนบักหอย บายบายหอย เดี๋ยงเพิ่นเฮ็ดกรงใส่กกโพ ไปทุกคนบัดนี้เฮาสิได้เมื่อ ไปประสานเฮาไปพ้อกันอยู่เรือนเนาะทุกคนเฮาไหลคลองมาหนุ่งตุ้งนี่ซาเจมบ๊ายบายเด้อ พ่อแม่พี่น้องตอนนี้พ่อใหญ่กี้เดินทางมาฮอดเรือนแล้วเนาะพ่อใหญ่กี้เป็นจังไดเมื่อยบ่ขี่รถมา
เมื่อยน้อยหนึ่ง
เมื่อยหน่อยหนึ่งเห็นคักบ่วันนี้
เออชัดแจ้งดีชัดเจนดี
นี่พ่อใหญ่กี้สิกลับมาแนมเห็นแล้วก็สิสามารถเลี้ยงแบะกับแม่ใหญ่หนูได้
ผมใจ FC บางที
<laughs> บ่แม่ใหญ่หนู บ่แม่ใหญ่หนู
FC ก็บ่ได้หรอกบางทีก็ฝากเงินมาให้
<laughs> ขอบใจ FC ที่เป็นกำลังใจให้บ่
สบายดี
พ่อพี่น้องสาวสุกสิมา เบาเนาะ
เฮือนหน้าปะเฮือนเมืองสวรรค์เฮือนคน
เบิดเพลงซำนี้แหละ <laughs> สาวสุก็เว้าไปแล้วเนาะว่าพ่อใหญ่กี้เราเห็นหุ่งแล้วเนาะทุกคนเห็นข้างหนึ่งเพราะว่าเฮ็ดไปก่อนข้างหนึ่งเนาะทุกคนเดี๋ยวอีกประมาณ
เออเฮือนปากไว้เฮือนเช่านี่เป็นติดกัน
เดือนหนึ่งหรือบ่ก็2 อาทิตย์3 อาทิตย์ประมาณเดือนหนึ่งพู้นน่ะเนาะทุกคนก็สิได้กลับไปเฮ็ดอีกเนาะอีกครั้งหนึ่งเพราะว่ามันยังบ่เห็นอีกครั้งหนึ่งค่ะบ่เห็นแฮงบ่พอ
เออบ่ปานใดเห็นอยู่
เฮ็ ดข้างใดเฮ็ดฮะ
เฮ็ดข้างซ้าย
เฮ็ดข้างซ้ายนะทุกคนเฮ็ดข้าง
ยังข้างขวา
ย่างนั่นเอาที่กับชาวมาอีกจ้ะ
ยังข้างเบิ่งนี้ ก็บ่เห็นปานใดเนาะบัดเดือนหนึ่งพู้นแหละเนาะ
ไอ้เอาดี
เออเดือนหนึ่งหรือสองเดือนพุ่นละ
เดือนหนึ่งเนาะทุกคน เฮาก็สิไป
ตาตัวนี้แข็งแห้งข้างซ้ายแข็งแห้ง
แม่นเฮาก็สิ
ไป
จังสิได้ไปเฮ็ดใหม่อีกเนาะทุกคน
เออจังสิได้ต่ออีก
บัดนี้พ่อใหญ่กี้ก็สิพักผ่อนเนาะ
เรา
สำหรับคลิปนี้สาวสุก็สิขอตัวลาไปก่อนเนาะทุกคนสาวสุก็สิไปพักผ่อนคือกันมาฮอดแล้วก็พาอาบน้ำเลยเนาะมันร้อนแฮง อากาศร้อนซะก็เหือย่อยเสะๆไปสาวสุก็สิกล่าวคำว่าสบายดีเนาะทุกคนไปพ้อกันใหม่คลิปหน้าเนาะสาวสุสิเอาคลิปหยังมาฝาก FC อีกเนาะบ๊ายบาย พ่อใหญ่กี้บ๊ายบาย
บาย
โอ้ย
โอ้พอเห็นมันยีนูก็ได้นึง บ๊ายบายเลยติ
บ๊ายบาย
<laughs>